ตั้งแต่วันที่25พฤษภาคมที่ผ่านมามีการส่งมอบโบราณวัตถุล้ำค่าระหว่างสำนักงานสอบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐอเมริกากับกงศูนใหญ่ณนอลอสแองเจลิสของไทยนะครับปรากฏว่าชิ้นแรกเป็นทับหลังปราสาทน้องหงนะครับเป็นทับหลังจำหลักลายพะยมทรงกระบือนะครับขณะที่ทับหลังปราสาทโลน เป็นทับหลังที่จำหลักลายพระอินทเหนือเกียรติมุกนะครับทั้งสองชิ้นทําขึ้นมาจากหินทรายเป็นศิลปะสมัยลบบุรี สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้นักขก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนๆนักข่าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสถานการณ์การต่างประเทศโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 และสถานการณ์ทั่วโลกที่เกิดขึ้นครับ มาริ่มต้นที่ผู้นำขององค์การอนามัยโลกนะครับธนาคารโลกนะครับแล้วก็ IMF องค์การอนามัยโลกมีการจับมือเร่งชาติร่ำรวยช่วยกระจายวัคซีนโควิด -19 ให้ประเทศที่ยากจนย้ำโลกฟื้นตัวไม่ได้ถ้าวิกฤตโควิดยังไม่จบนะครับองค์การอนามัยโลกได้มีการประกาศระบบ เชื้อไวรัสโควิด -19 กลพันธ์ใหม่เป็นลักษณะาภาษากรีซนะครับแทนชื่อภาษาประเทศที่เจอไวรัสครั้งแรกซึ่งถูกวิจาร์ณว่าเป็นการตรีตราบับนะฮะประทับตราประเทศเหล่านั้นว่าเป็นต้นต่อจากการแพร่ระบาดขณะเดียวกันผู้นำของอนามัยโลกอย่าง IMF นะครับธนาคารโลก WUTO นะครับออกบทความพิเศษเรียกร้องให้บรรดาผู้นำโลก นะครับสร้างพันธสัญญาใหม่ในการแจกจ่ายวัคซีนโควิด -19 อย่างเท่าเทียมมากขึ้นเพื่อยุติวิกฤตไวรัวสที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกขณะน,นี้ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจอาราคาน้ำมันขยับขึ้นพบอุปสงค์ของสหรัฐอเมริกาแข็งแกร่งนะครพุ้นสหรัฐอเมริกาและทองคําก็ปรากฏว่าส่งตัว ราคาน้ำมันขยับขึ้นนะครับจากความคาดหมายอุปสงค์พลังงานพุ่งสูงนะครับระหว่างฤดูกาลนะครับขับขี่ในสหรัฐอเมริกาส่วนวอลด์ตปิดในกรอบแคบๆท่ามกลางข้อมูลนะครับที่ประสมประสานขนาดที่ทองคำทองคำปรับลดแต่ยังคงทรงตัวอยู่เหนือระดับ1,900ดอลลาร์ 1, สหรัฐในขณะที่โจไบเดน รประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาเดินหน้านะครับเยือนเมืองทันซานะครับลํำลึกเหตุการณ์ม็อบคนขาวยกพวกสังหารหมู่คนผิวดำโจไบ,บเดนนะครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากลายเป็นประธานาธิบดีที่อยู่ในตำแหน่งคนแรกของสหรัฐที่เดินทางเยือนเมืองทันซานะครับโกกลาโฮมา ดินแดนที่คนผิวสีของสหรัฐอเมริกาหลายร้อยคนถูกสังหารหมู่โดยพวกคนผิวขาวในปี1911ลำลึกถึงมรดกอันเลวร้ายแห่งความรุนแรงทางผิวสีของประเทศเหตุการณ์นักโทษนะครับการเมืองของเบลารุสแท,ง,ทงคอตัวเองนะครับกลางสารหลังจากถูกกดดันให้สารภาพผิดนะักการเมือง นักโทษการเมืองรายหนึ่งนะของเบลารุสนะครับซึ่งถูกจับกุมระหว่างการประท้วงต่อต้านประธานาธิบดีพยายามแทงคอตัวเองระหว่างการพิจารณาคดีของศาลหลังจากรับแจ้งว่าครอบครัวและเพื่อนของเขาถูกดำเนินคดีด้วยหากเขาไม่ยอมสารภาพผิดนะครับตามรายงานของสื่อมวลชนเหล่านักเคลื่อนไหวและผู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเป็นการต่อต้านใช้หลักของอุด,ดมการเป็นการต่อสู้องค์การอนามัยโลกนะครับลดระดับ ตัวกลายพันธุ์อินเดียเหลือเพียงแค่การกลายพันธุ์ย่อยเดี่ยวเท่านั้นนะครับองค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับระบุเดลต้าเป็นเพียงการกลายพันธุ์ย่อยเดี่ยวของการกลายพันธุ์โควิด -19 ซึ่งพบครั้งแรกในอินเดียนะครับตอนนี้ถูกพิจารณาว่าเป็นการกลายพันธุ์ที่น่ากังวลส่วนสายพันธุ์ย่อยอื่นๆอีก2ตัวได้ปรับตัวลดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่เอสเต อิสราเอลชี้วัคซีนของไฟเซอร์นะครับอาจเชื่อมโยงการเรื่องของอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบกระทรวงสาธารณสุขของอิสราเอลนะครับกำลังตรวจสอบความเชื่อมโยงระหว่างการรับวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์กับอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับหลังมีรายงานพบผลข้างเคียงดังกล่าวในผู้รับวัคซีนบางรายโดยเฉพาะกลุ่มชายอายุน้อย สารสุขของอิสราเอลนะครับได้เปิดเผยการศึกษาซึ่งเชื่อว่าระหว่างเดือนธันวาคมถึงปี2020จนถึงเดือนพฤษภาคมปีนี้มีรายงานการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับในผู้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์275คนจากจำนวนทั้งหมดกว่า5ล้านคนอย่างไรก็ตามคณะผู้เชี่ยวชาญ3ทีมนะครับ ซึ่งทําการศึกษาเรื่องนี้พบว่า95%ของผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมีอาการไม่รุนแรงใช้เวลารักษาในโรงพยาบาลไม่เกิน4วันฮะก็จะหายเป็นปกตินะครับในขณะที่เกิดความตึงเครียดเกิดขึ้นมาเลเซียส่งฝูงบินขับไล่สกัดเครื่องบินจีของจีนนะฮะ16ลำในเกาะของเบอร์เนียวกองทัพมาเลเซียนะครับส่ง ฝูงบินขับไล่เข้าสกัดเครื่องบินขับไล่ของจีนซึ่งบินตามกันมา16ลำนอกชายฝั่งทะเลจีนใต้ใกล้ๆกับเกาะเบอร์เนียวนับเป็นเหตุการณ์กระทบกระทั่งที่นานๆจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศแดนสืเหลืองออกมาตำหนิการกระทำของจีนว่าเป็นการคุกคามอธิปไตยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณนอกชายฝั่งเกาะเบอร์เนียวบริเวณน้านน้ำซึ่งมีการอ้างสิทธิ์ทับซ้อนระหว่างจีนกับมาเลเซีย กองทัพกอ,อากาศของมาเลเซียถแถลงว่าฝูงเครื่องบินลำเลียงของจีนซึ่งเรียงแถวมาในลักษณะของการจัดหมู่บินอย่างยุทธวิธีนะครับมุ่งหน้ามายัางเขตน่านฟ้าของมาเลเซียและบินอยู่ห่างชายฝั่งประมาณ60ไมล์ทางทะเลก็มีการขับไล่กันเกิดขึ้น ในขณะที่หญิงชาวเอเชียนะปรากฏว่าเกิดเหตุถูกต่อยหน้า,นาแล้วก็สลบคาาหมัดนในชยนัยนาทาวที่นิวยอร์กชายรายหนึ่งก่อเหตุนะครับโชคไปหน้าผู้หญิงชาวเอเชียที่ไม่รู้อิโนโอิเนนะครับเธอจนเธอสลบคาหมัดร่วงลงไปแน่นิ่งบนพื้นเหตุการณ์โจมตีเลือดเย็นดังกล่าวบริเวณนอกร้านอาหารแห่งหนึ่งในชน่าทาวนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะกจากการเปิดเผยของตำรวจ แหล่งข่าวเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเผยว่าผู้ต้องสงสัยถูกจับกลุ่มได้ณนะจุดก,กระเหตและพาเธอไปยังโรงพยาบาลเพื่อประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้นยังไม่มีการตั้งข้อหาผู้ต้องสงสยัยรายนี้แต่อย่างใดในขณะที่จีนทําการประหารครูนะครข,ข่มขืนเด็กหญิง9คนนะฮะลวนลามอีกอเพียบนานเกือบ20ปี ครูคนหนึ่งทางภาคกลางของจีนถูกพิพากษาลงโทษประหารชีวิตส่วนอีกคนต้องชดใช้กรรมในคุก17ปีหลังมนศาลในมณฑลหูหนานพบว,ว่าพวกเขามีความผิดฐานข่มขืนลวนลามเด็กหลายต่อหลายคนระหว่างปี2001ถึงปี2020นะครับในคดีที่ถูกเปิดเผยเมื่อวันที่31พฤษภาคมครูนะครับคนหนึ่งซึ่งแทะหยางนะครับถูกพบว่ามีความผิด ฐานข่มขืนเด็กหญิง9คนในนั้น8คนอายุ14ปีนะครับของโรงเรียนประถมในเมืองอูซีนะครับมณฑลหูหนานส่วนผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งนะครับแซมมี่นะครับร่วมมือกับหยางรุมโสมเด็กนักเรียนอายุ12ปีรายหนึ่งซึ่งก็ปรากฏว่าสารก็ประหารชีวิตไปหนึ่งลายในขณะที่เกิดเหตุไฟไหม้ันะบเรือขนาดใหญ่สุดของกองทัพอิหร่าน ก่อนจะจมลงในอ่าวโอมานเกิดเหตุเปลืองไม้ <c oughs> เรือรบข่าวนะครับซึ่งเป็นเรือที่ขนาดใหญ่นะครับที่สุดของกองทัพอิหร่านก่อนที่มันจะอปงังจมลงกลางทะเลขณะที่ลูกเรือได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยนะครับทางการอิหร่านยังไม่เปิดเผยต้นต่ออุบัติเหตุครั้งนี้แต่ที่ผ่านมามักมีข้อกล่าวหาเรื่องการโจมตีของเรืออีกฝ่ายระหว่างสองชาติคู่อริอย่าง อิหร่านและก็อิสราเอลอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะได้นำสหรัฐอเมริกาถอนตัวข้อตกลงในการควบคุมนิวเคลียร์อิหร่านเมื่อปี2018ในเดือนพฤษภาคมความเคลื่อนไหวสร้างความพอใจต่ออิสราเอลที่ไม่ต้องการให้อิหร่านดำเนินการโครงการนิวเคลียร์ต่อไปได้ในทุกกรณีนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์ความขัดแย้งในตะว,วันออกกลางแต่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นภัยธรรมชาติ ชาวบ้านชาวบ้านภาวาหลุมยุบโผลกลางไล่เม็กซิโกนะฮะเสี่ยงกลืนบ้านทั้งหลังนะฮะก็เป็นเหตุการณ์ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นสื่อต่างประเทศรายงานหลุมยักษ์ขนาดใหญ่โปรใจกลางไล่ในเขตชนบทของเม็กซิโกนะครับโดยหลุมยังคงมีความกว้างขึ้นเรื่อยๆละวันละหลายเมตรและเสี่ยงที่จะกรืนบ้านทั้งหลังไป ครอบครัวของชานเซสนะครับซึงเป็นเจ้าของที่ดินดังกล่าวบอกว่าวันที่29เพฤษภาคมคือวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ยินเสียงเหมือนฟ้าผ่าพอออกมาดูก็พบว่าพื้นดินยุบลงไปเป็นหลุมลึกและห่างออกไปไม่กี่เมตรจากบ้านของวกเขาซึ่งตั้งอยู่ในเมืองในรัฐปวยรานะครับหลุมนี้เคยมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ30เมตรและมีน้ำขังอยู่ภายในก่อนที่ดินจะเกิดการซุดตัวเพิ่มจนทำให้หลุมขยายวงกว้าง60เมตร และ80เมตรนะครับในวันที่1มิถุนายนครอบครัวของเขายอมรับว่ากลัวต้องสูญเสียบ้านในที่สุดนักวิทยาศาสตร์และหน่วยงานในพื้นที่นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อสันนิษฐานต่างๆเกี่ยวกับหลุมยุบนะครับเช่นออลอยเลื่อนทางธรณีวิทยาหรือองค์ประกอบใต้น้ําใต้ดินเป็นต้นสื่อโซเชียลมีเดียได้แชร์คลิปขณะที่ชายกลุ่มเดือเดินเข้าไปเข้าใกล้ขอบหลุม ก่อนดินจะเกิดการสุดตัวอย่างรวดเร็วจนคนเหล่านั้นต้องวิ่งหนีอย่างอนลมันนอกจากนี้สหรัฐอเมริกาก็มีการส่งคืนทับหลังปราสาทน้องหงเขาโล้นพยมพระอินที่หายไปกว่า50ปีนะครับตั้งแต่วันที่25พฤษภาคมที่ผ่านมามีการส่งมอบโบราณวัตถุล้ำค่าระหว่างสำนักงานสอบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐอเมริกาก,ากับกงศูลใหญ่ณลอสแองเจลิสของไทย นะครับปรากฏว่าชิ้นแรกเป็นทับหลังปราสาทน้องของนะครับเป็นทับหลังจำหลักลายพระยมทรงกระบือนะครับขณะที่ทับหลังปราสาทลโลนเป็นทับหลังที่จำหลักลายพระอินเหนือเกียรติมุกนะครับทั้งสองชิ้นทำขึ้นมาจากหินทรายเป็นศิลป,ปะสมัยลบบุรีนะครับศิลป,ปะขเขมรโบราณในไทยเมีออยุ เราวพุทธศตรวรรษนะครับที่16-17นะครับมีหลักฐานภาพถ่ายว่าทับหลังทั้งสองเคยถูกประดิษฐานอยู่ในกรอบประตูปราสาทของปราสาทน้องของจังหวัดจัังหวดบุรีรัมย์และปราสาทเขาโล้นจังหวัดสระแก้วคาดว่าถูกลับรอบนำออกจากประเทศไทยช่วงปี2508หรือ56ปีก่อนซึ่งเป็นช่วงของสงครามเวียดน,นาม ในช่วง5ปีที่ผ่านมามีการติดตามวัดคืนวัตถุโบราณหลายชิ้นที่หายไปจากประเทศไทยจนกระทั่งเดือนสิงหาคม2563นายประทีปเพ็งกะโกนออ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 ะฮะอดีตอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่ากรมศิลปากรได้รับแจ้งข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศอย่าง <c oughs> ไม่เป็นทางการว่ากงรงสุนใหญ่นครลอสแองเจลิสได้รายงานความคืบหน้าการดำเนินการในปัจจุบันซึ่งมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี ในแกบ,บัตด,ดุโบราณชิ้นแรกได้ดำเนินการได้แก่ทับหลังจากปราสาทเขาโล้นสะแก้วทับหลังจากปราสาทหน้องขงจังหวัดบุรีรัมนะครับที่จัดแสดงที่นครซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียสหร,รัฐอเมริกาได้กลับสู่กระบวนการยิธรรมของสหรัฐอเมริกาและทางพิพิธภัณฑ์ยอมรับว่าทับหลังทั้งสองรายการเป็นสิทธิของฝ่ายไทยเป็นที่เรียบร้อย รเรื่องดําเนินการมาจนถึงปัจจุบันได้มีการส่งมอบวัตถุที่มีความสําคัญต่อประวัติศาสตร์โบราณคดีทางวัฒนธรรมคืนให้แก่รัฐบาลไทยและประชาชนคนไทยนะสถานทูตใหญ่น่นครลอสแองเจลิสได้แสดงความขอบคุณและชื่นชมการทำงานกว่า3ปีของหน่วยงานที่สำคัญของฝ่ายสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐอเมริกา และกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาในการสอบสวนรวบรวมข้อมูลต่างๆจ,จนกระทั่งสอบสวนอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานของไทยและผู้เชี่ยวชาญโบราณคดีของไทยจนประสบความสําเร็จในที่สุดที่สําคัญคการทํางานของหน่วยงานฝ่ายไทยและสหรัฐอเมริกาเป็นสิ่งที่แสดงถึงความสัมพันธ์อันดีและยาวนานของทั้งสองประเทศซึ่งก็ปรากฏว่าก็นํากลับไป,ปเก็บไว้อย่างจุดเดิม ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงหนีไม่พ้นโควิด -19 นะฮะตอนนี้ก็ชัดเจนมากขึ้นนะสถานการณ์โควิด -19 ก็มีความพยายามที่จะให้ประเทศมหาอำนาจนั้นมาช่วยประเทศเล็กๆนะครับและก็ประเทศขนาดกลางนะกร,ระจายวัคซีนให้ได้มากที่สุดเพราะวัคซีนมีส่วนสําคัญมิฉะนั้นโลกจะทําการฟื้นตัวไม่ได้นะครับนั่นคือประการที่1ประการที่2ในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องของทับหลังนะครับ ที่มีคนตั้งคำถามกับผมมามาาันเกิดอะไรขึ้นทําไมจู่ๆสหรัฐอเมริกามีการคืนทับหลังขึ้นมาถึง2ชุด2ระรอกระรอกแรกมาแล้วนะชุดแรกมาแล้วคราวนี้มาชุดที่2อ,อีกในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับการปกครองช้างม้าวัวควายแพนด้านะครับแล้วก็วัตถุโบราณตั้งแต่อดีตที่ผ่านมารวมทั้งบรรณาการด้วยนะครับเป็นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับในสมัยก่อนเนี่ยกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยได้มอบบรณาการให้กับประเทศไทยด้วยเป็นทรัพย์สินเงินทองในอดีตให้กับฝ่ายกษัตริย์นะครับก็ลักษณะเดียวกันเนี่ยในปัจจุบันเนี้ยสหรัฐอเมริกาก็หลายครั้งใช้วิธีการคืนนะครับทรัพย์สินโบราณของไทยส่งสัญญาณความร่วมมือนะฮะไม่ถือว่าเป็นบรณาการโดยตรงแต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ผ่านมานะครับจีน ก็เคยมอบแพนด้าให้กับประเทศไทยในยุคพลเอกชวลิยงใจยุทธเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนนะครับไทยก็จะใช้สักษณ์ของช้างนะเป็นสัตว์ที่มอบให้กับประเทศต่างๆนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในแต่ละประเทศนั้นๆล่าวนี้สหรัฐอเมริกาก็คืนนะครับวัตถุโบราณที่เคยเดินทางออกจากประเทศไทยในสมัยสงครามเวียดนามนะซึ่งมีการลักลอบไป สัญญาณทางการเมืองนี้เกิดอะไรขึ้นไม่มีของฟรีในโลกใช่หรือเปล่าใช่ไม่มีของฟรีในโลกนะครับมันคือสัญญาณอะไรในประเทศไทยถ้าดูสถานการณ์ตอนนี้ก็มอบกําลังลุมเล้าบลเอกประยุทธ์ โดยเฉพาะกลุ่มที่ต่อต้านสถาบันพระมาหากษัตริย์กําลังถูกจับกลุ่มและดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับและพยายามอ้างอิงสหรัฐอเมริกาเป็นสําคัญมีการบอกว่าสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนนะครับผมเคยเรียนเชิงสังเคราะห์มาโดยตลอดนะสหรัฐอเมริกาไม่ได้ให้การสนับสนุนทางตรงนะครับเป็นเรื่องของการสนับสนุนทางอ้อมที่ผ่านองค์กรที่เรียกว่า NGO ซึ่งเขาให้การสนับสนุนผ่าน NGO ไปทั่วโลกนะครับผ่านสภาคองเกรสนะครับ ที่เอาเงินสนับสนุนในส่วนของ NGO เพื่อให้แบ่งแยกประเทศของตัวเองนะครับโดยมีมวยที่ของจอร์จโซลอสเป็นผู้ประสานงานตรงกลางนะครับในการสนับสนุนเงินดังกล่าวและมีการผ่านเง้ประมาณไปยังองคอ์กรเหล่านี้ทั่วโลกหลักนี้เรียกว่าแบ่งแยกและปกครอง หลังการถอยทางยุทธศาสตร์และก็รุกทางยุทธวิธีเปลี่ยนกลยุทธ์จากการล่าอาณานิคมเป็นหลักการแบ่งแยกและปกครองแทนนะครับคราวนี้การคืนวัตนะถุโบราณให้กับประเทศไทยถึง2ชุดเป็นสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจนนะครับว่าการส่งสัญญาณครั้งนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกนะครับว่าสหรัฐอเมริกาต้องการสร้างความสัมพันธ์กับไทยทําไม ต้องสร้างความสัมพันธ์กับไทยในระหว่างนี้เพราะสหรัฐอเมริกากำลังมีเป้าหมายในการรุกจีนเป็นสำคัญที่ผ่านมาเขาทำการแบ่งแยกสินเจียงออกจากจีนโดยต่อต้านนะครับฝั่งรัฐบาลจีนที่ทำการกวัดล้างกลุ่มนะครับในกลุ่มมุสลิมในสินเจียงนะครับแล้วก็ต่อต้านนะครับกลุ่มที่ดำเนินการขัดขวางเรื่องการแบ่งแยกประเทศในฮ่องกงและในไต้หวัน ในแรับแน่นอนนะมีการส่งเรือรบเข้ามาในอเอเชียนะครับทะเลจีนใต้ซึ่งมีความจําเป็นจะต้องมีการใช้สับเบียงและที่ผ่านมาก็ไทยเนี่ยได้มีการสนับสนุนสหรัฐอเมริกาด้วยการฝึกคับราโกร่วมกันนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็มีเงินสนับสนุนมาอย่างประเทศไทยประมาณ2-300บาทความสัมพันธ์ขอภัย2อภัย2-300ล้านบาทนะครับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับกับไทย นะครับจึงเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องการมอบทับหลังก็เป็นสัญญาณว่าสหรัฐยังคงให้การสนับสนุนไทยเพราะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าจะลุกจีนแล้วจะต้องได้แนวร่วมอย่างอินเดียและแนวร่วมอย่างไทยเป็นสําคัญโดยเฉพาะไทยเป็นศูนย์กลางของเอเชีย ทำให้มีความจําเป็นอย่างมากทั้งสเบียงอาหารความร่วมมือเป็นสําคัญอิทธิพลของไทยมีมากกว่าประเทศอื่นๆในเอเชียถ้าหากจะต้องการรุกจีนเป็นสําคัญอย่างไรก็ตามของฟรีไม่มีในโลกขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์ิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยังเอาชนะได้แล้วเราจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไรเรารู้ดียอมเหนื่อยไปเพื่อใครพลังที่ทุนงเทให้ย,ยังเหลือเท่าไรแม้วันนี้ยังไม่ได้ดงตั้งใจ ต่เรายังมีลมหายใจอยู่ไม่ยอมขอตั้งปนิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกันข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว<ป>้ปธิธาน คิดกล้าทำต้องกล้าตัดสินใจวิกฤตเป็นโอกาสให้ฟื้นสู้ได้ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกันข้ามหานไปด้วยกันอดทนไว้ปณิธาน